Win-win ทั้งคู่
ใช่
ได้ขอครับ
3 2 1สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องแอแซงแมลงอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวคีย์บอร์ดไอเจมมีคีย์บอร์ดใหม่แล้ว ซื้อมาเท่าไหร่
2,800ใช่
2,800เราไม่ได้ซื้อให้มันแต่อย่างใด เราแค่มาเปลี่ยนปุ่มคีย์บอร์ดเฉยๆ
เขาเรียกว่า keycap
ทำไมต้องเรียกว่า keycap
ไม่รู้เขาเรียกกันมา
งุยคีย์บอร์ดใหม่ จริงๆมันแอบใช้ไปแล้วแหละ
ใช่
มันเห็นอยู่ว่าเวลามันจิ้มแล้วมันจะมีแสงขึ้นมาทีละตัวที่จิ้มด้วยนี่เจมเวอร์อยู่นะ
เวอร์ดิ
นี่นะฮะ ก็สวยอยู่แล้วนะจริงๆอะ
รู้ว่าพี่สบอนกับพี่ป้องบอกว่ากี่บาท
กี่บาท
150
โอ้โหดูถูกมาก แต่มันดีนะเนี่ย มันดี
ดีดิ
และอันนี้คืออะไรคะ
นี่คือนี่แหละอันนี้คือ keycap มันแถมมา
อ๋อ แต่ว่าไม่เอา
ใช่
มันเป็นของ iPhone
ใช้ได้หลายอันมันเป็นของ Mac ก็ได้
อันนี้ก็คืออุปกรณ์ในการที่เราจะเปลี่ยนคีย์บอร์ดเหมือนนี่เลย
ใช่ ที่ทำขนมอ่ะ
ที่ทำขนมอะ
แล้วทำไมอยู่ๆมาเปิด Unblock
จริงๆแล้วไอเจมมันตั้งใจจะใช้แค่นั้นแหละ ไม่อยากเปลี่ยนเอง
เหรอ
ใช่
ตะกี้ยังจะแบบว่าจะเคลมเครดิตอยู่เลยว่าซื้อ
จะเคลมเครดิตว่าซื้อให้ไอเจมเป็นค่าตากล้อง นี่แกะแทนเจ้าของเขาด้วยนะนี่ อุ้ยเขาห่อมาแบบแน่นหนา
แตน โว
งุ
้
ยมันเป็นรูปมาริโอ
ย ไอต้องชอบแน่นอนเลย
ใช่ มันเป็นรูปมาริโอ เห็นไหม
เห็น
มันเป็นรูปมาริโอ คือเปลี่ยนหมดนี่เลย
ใช่
งุ
บอกให้เอาหารูปไว้หาหรือยังรูปคีย์บอร์ดในนั้นมันมีใบอะไรให้ไหม
ย ยังไม่ได้หาเลย
กลับด้าน
งุยดูดิ ไอเหรนเห็นนะ มาเราจะมาแกะดูกันว่าในนี้มีอะไรบ้าง
ถอดเป็นหรือเปล่า
ถอดเป็นไอเจมสอนมาแล้ว
มันเนี่ยขอจับหน่อยดิ
นี่ ใช่ปุ่มมันดูเล็กเนาะ
เออมันจะสวยหรือเปล่าวะ
อุ้ยเล็กกว่าเยอะไอเจม
เหรอใส่ไปใส่ไป
ใส่ด้วยกันไม่ได้ด้วย
ได้
เหมือนเลโก้เลยว่ะเจมดูดิ รู้สึกดีอะ
อุ้ย
เลโก้มันคือเลโก้ <laughs> เฮ้ยดูดิ
<laughs> ถอดทั้งหมดของนู้นออก
เนี่ยใครมันจะไปรู้ไอ้ผีกองกอยนี้คืออะไร
ESC
รู้ได้ไง
ไม่รู้อ่ะแยกตัวแปลกๆกันก็ได้
อันนี้เป็นรูปมาริโอแต่เป็นมาริโออีกร่างหนึ่งโอ้ยเจมมันน่ารักมาก
ตัวมาริโอ
ทุกอย่างมันน่ารักไปหมดนี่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 
เข้ากับหน้าตาไหม
เข้ากับหน้าตาสุดๆไปเลย เป็นรูปไอ้นั่นอะต้นไม้กิน อันนี้เป็นรูปตัว M ธรรมดาเนี่ย จะรู้ได้ไง หรือว่ามันคือ M นั่นแหละ
ใช่มันคือตัว M
นี่ไงพระเอก
อันนี้น่าจะ ESC
อ้าวทำไม ESC มีสองตัวแล้วอ่ะ
ไม่มันเด่นที่สุดไง
โอเค ไม่ได้ง่ายเหมือนที่คิดนี่
ไม่ได้ง่ายเลยเรายังมาปวดหัวกันอยู่แหละ
โอ้ยโคตรสวยอ่ะโคตรชอบอ่ะ
spacebar 19อะไรนะ
ชอบตัวไอ้นี่มากเลยนะเนี่ย ไอ้มังกรที่เป็นเต่าเนี่ย
อยู่กับเจ้าหญิงตอนสุดท้ายใช่ไหม่ไอเอาอ่านนี่มันคืออะไร
ใช 1985 ถึง 2021 อันนี้ซื้อมากี่บาทก่อนเนี่ยอันเนี้ย
600
600กับเท่าไหร่นะ
ค่ะ2,700
โอ้ยมีเงินเนาะ เงินเยอะแยะเนาะ
อันนี้ไอเอาจะเริ่มจากอะไรเนี่ยอ่ะ
จะเอาตัวแปลกๆแยกออกมา อันนี้เอาไว้ทำอะไรหรอ
นี่ดึงมาสวิตช์มันมี keycap สวิตช์ข้างในมันไม่ต้องยุ่งกับอันนี้
ดึงสวิตช์คืออะไร <laughs> ไอเจมกวนเหรอ โอเคหมดแล้วล่ะไอตัวแปลกๆอ่ะ ทีนี้ก็จะเป็นตัวธรรมดาแล้ว นี่ไงก็เราจะเริ่มกับการแกะไล่ไป แล้วเราก็หาแล้วก็ไล่ไปเลย เราจะดึงตัว control ออกแล้วนะ
อ่ะ control อยู่ไหน
control อยู่ไหน
Control มี2ตัวนะ
นี่ไงเจอ control แล้วแดนเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัว control
โอเล
โอเลดึงแล้วนะเดี๋ยวเราจะใส่เข้าไปจากตรงนี้ก่อนไอเจมสอนมาว่าให้ใส่เข้าไปอย่างนี้ แล้วก็ดึงได้เลย นี่หลุดออกไปแล้ว
นี่
แล้วเราก็ใส่ปุ่
ใช่
มนี้เข้าไปแทนที่เดิม เห็นไหม
นี
เฮ้
่
ยไอจีมันเจ๋งสนุกละทีเนี้ย อ่ะเราเอา control ออกอีกเพราะว่าเราเห็น control แล้ว
เก่งไหมอ่ะคลิปที่แล้วยังร้องไห้อยู่เลย
คลิปที่แล้วยังร้องไห้เลย ตาแตกบ่อน้ำตาแตก
บอกแล้ว
เราจะเอา Windows ออกมันเป็นหน้าต่างสองอัน
ไอแอลรู้ได้ไงวะทำไมเก่งวะไอเจมยังไม่รู้เลย
เก่ง
ไม่ได้ดูมาเลยว่าอันไหนเป็นยังไงยังไง
แต่จะใส่ถูกหรือเปล่าก็อีกเรื่องนึงอ๋อ
มันไม่ใช่มันไม่ใช่มันคือลูกศรขึ้นลงนี่มันคืออันนี้
ไม่ใช่ ว่ะ Windows อยู่ไหนวะ
เห็นบ่
Windows คือรูปเห็ด Windows คือรูปเห็ด
โอ้ยจะเสร็จไหมเนี่ยวันเนี้ย
เสร็จดิแข่งปะล่ะเดี๋ยวถอดออกแล้วก็ทุกคนมาแข่งกัน
โอ้โห
อุ้ยเอาไว้เราจะเริ่มแผงใหญ่แล้วนะฮะอุ้ยแล้วมันทำยังไงอะเจม
ไม่ต้องเอาไม่ใช่เอามือดึง เอานี่ไอเจมดึง
เฮ้ยรู้แล้ว
ไอแอลอ่ะขอไอเจมขอดึง
<laughs> ไม่ไว้ใจ มีความไม่ไว้ใจกันเกิดขึ้น
วงการคีย์บอร์ดมันมีเยอะนะมันมีแต่งเสียงด้วยนะไอ
หมายความว่ายังไง
แต่งเสียงให้มันเพราะ
เสียงคีย์บอร์ดเหรอ
ใช่มันก็จะเป็นเสียงกดที่นุ่มขึ้น
แต่บางคนเขาชอบเสียงดังเพราะอะไร สะใจอะ
ไม่รู้ก็แล้วแต่คนไงแค่ปุ่มมันก็ไม่เหมือนกันแล้ว
โห โคตรน่ารักอะ
สั้นอร่อย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
แป้งนี่มันมีทั้งหมดกี่ปุ่ม
มีทั้งหมดกี่ปุ่มเจม 10 9 8
อันนี้ 104 อันนี้104ปุ่ม
อันนั้นเหรอ
ไม่นับ ใครก็ได้นับให้หน่อยจริงหรือเปล่า
ใช่ มัน
อุ้ยอ่านได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ไอแอลดูใช้แรงเยอะมากเลย
มันต้องใช้แรง
วันหลังไปสั่งที่เป็นตัวการ์ตูนมานะ
ใช่
ตัวเดียวอย่างเงี้ยเขาขายไหม
ขายเอาลายไหนก็ได้อะไรหาตัวอะไร
ทับกับเครื่องหมายอะไรเอ่ย
เอาแล้วทุกคนอ่ะใครเจอยกมือ
ใครเจอก็คือชนะไปเลยไอ้ใบเจอผู้ชนะแคมเปญนี้ต่อไปสไลด์ไม้ม้วน
อ่า
ภายใน3 วิ ยอมโอ้ยนี่ไง
ใช่ไหมมัน
ใช่
อ่า
ใช่ไหม
สไลด์ไม่หมดแล้วก็อะไรอ่ะ
มอม้า
มอมา
ไอแหลนโกงไอแหลนเปิดไอแหลนโกง
ไอ้ขี้โกงนี่ที่
เย่มอม้า
เรียนออนไลน์
ก็ผ่านอ่ะก็ผ่านอ่ะ
เคยเรียนพิมพ์ดีดไหม
นี่ไงกำลังเรียนออนไลน์ใช่
เรียนออนไลน์แบบทีละบทเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่เฮ้ยมันเริ่มน่ารักหรือยัง
เฮ้ยมันเริ่มน่ารักแบบน่ารักสุดๆเลย ปอปลาอยู่ไหนอะ ไหนวะ
อีกนิดนึงไอ้เอาที่มันเกยขึ้นมา
นี่เหรอ
ใช่ไหมใช่ตัวเองไหม
ใช่ตัวเอก อุ้ยสองแถวจบไปแล้วรู้สึกดีอะ ชอบตรงที่มันเป็นเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ8 บิตเหรอ
ก็ อ๋อแปดบิตแปดบิต
ต่อไปเราจะมาเอาตัวลูกตัว enter อุ้ยปุ่ม enter เขาน่ารักเด้อ
มันคืออย่างมันคือ
Nintendo เป็นเกม
อ๋อมันคือค่ายเกม Nintendo ใช่ไหม นี่นี่นี่ เนี่ย
ต่อไป
งอ
เฮ้ยไอเหลนก็เก่งเหมือนกันนะ
งองู เก่งเลย
ท่องไปแล้ว
โอเคตัว Q คืออะไรครับ
ไม้มาลัย
มายมก
ไม่หมกคืออะไรวะ
มายมกอ่ะนะ
อ๋อ ไมเบิลไมเบิล ไมเบิล
ใช่เหรอ
จริงๆนะถ้าเล่นคนเดียวก็แอบแย่อยู่นะถ้าไม่ว่างจริงๆอะ
ตะกี้ยังบอกสนุกอยู่เลยตัว W อ่ะ W อ่ะทุกคน
ตอนนี้โอ้ยวิกฤตวิกฤตของจริงโอ้มันคือตัว
นี่
W อันนี้คือไม้มาลัยแล้วก็ตัว W อะไรด้วย
เออ
ก็คือเวลาเล่นเกมเขาจะใช้ตรงนี้นะเป็นหลัก
ใช่
โท
ต่อไปธนาบุญโทเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ทอทงข้างบนเขียนทอทง
ต่อไป สระอะไม่ใช่เหรอ
ทำไมไอแลนด์กับไอเจมถึงมีปัญหากัน
สระอะแล้วข้างบนเป็นหอทงคอทง
นี่คือคนที่เรียนโปรแกรมเดียวกันมานะ เฮ้ยเขาบอกว่าตัว Y ต้องอยู่ใกล้ U ตลอดคุณต้องอยู่ใกล้กับผมเนี่ยเคยได้ยินไม่มีใครเคยได้ยินเหรอ
ไม่ไอต้องอยู่ใกล้ยู
ตัวนี้ตัว
นี่ไง
I ก่อน ยังไงวะตัว I
โดดไปโอเอ้ยโดดไปวาย
รีบรีบรีบเล่นไปหน่อย
วายต้องอยู่ใกล้
อยู่ไหนนี่ไงบอกว่าตัว
นะ
U ต้องอยู่ใกล้ I
เออไอต้องวายต้องอยู่ใกล้ยู
ตัว Y ต้องอยู่ คอคน
ขอคนกับขอขวดไม่ค่อยได้ใช้
ปกติแล้วเขียนคอคนขอขวดกับคำว่าอะไร
ฆาตกร
นั่นมันคอละครังหัวแตกไม่ใช่เหรอ
ขอละครังหัวมีแต่มอม้าหัวแตก
คอละครังไม่ใช่ชื่อหัวแตกอีก
ไม่ใช่
อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ย
หาถุงก่อน
ตอนนี้เราถึงแถวบนตัวที่8แล้ว
ใกล้เสร็จแล้วนะเนี่ย
ใช่ใกล้เสร็จแล้ว
โอ้ไม่ใกล้หรอก
ใกล้จะให้ทำเร็วๆไหมล่ะมันจะออกมาแบบไม่ดี ว่าเขาไม่ต้องดึงแบบนี้ ให้ดึงแบบนี้แค่หันน่ะแค่หันเองทำไมเมื่อกี้ไม่ยอมลองหันนะ เนี่ยแค่เนี้ยแล้วก็ดึง อันนี้ง่ายเนอะพวกเราก็จำกันได้นี่ มั่นใจในความสามารถตัวเองเราจะมาเริ่มกันที่นี่ก่อนตัวซ้าย ตัวทิศทาง
ไอเอาสนุกไหม
สนุกมากเลย ตอนนี้เหลือแค่ ตัวพวกนี้ตัวควบคุมตรงนี้ เล็กน้อยมากแต่ตัวเหลือเยอะไม่ไหว
เหรอแล้วก็เปลี่ยน
โอ้ย
<laughs> ไอเอาสนุกไหม
สนุกมากเลยสนุกจริงๆทำไมเรารู้สึกว่าเป็นคนที่มีความอดทนน้อยอย่างนี้ อุ้ยปุ่มไฟครับปุ่มไฟคืออะไรครับ
ไม่มีอ่ะเอาตัวการ์ตูนใส่ได้
จริงหรือเปล่าโอเคปุ่มสุดท้าย
เอาเป็นอะไร
น้องมาริโอ
อีเดง
อินเดียแดงมาริโอ โอเคเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะ คีย์บอร์ดใหม่ของคุณเจมส์เขานะคะ
โอ้สวยมากเลยเป็นยังไงบ้าง
สวยเนาะ สนุกมากเลย สนุกแบบสนุกสุดๆไปเลยอะ
เออ
ไอเจมไม่สนุกเหรอ
สนุกมากเลย
ภูมิใจไหม
ภูมิใจในตัวไอแอลจริงๆเลยวะ
โอ้สุดยอดมากเลยไอเอลก็ภูมิใจในตัวทุกคนมากเลยที่อยู่เคียงข้างกันเสมอแม้กระทั่งต่อคีย์บอร์ด <laughs> เฮ้ยมันสวย
เออจะเก็บเป็นตัวสวย
ใช่วันนี้ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์นะคะก็คือไอเจมนะคะที่เอาคีย์บอร์ดมาให้เล่นก็ขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงคลิปนี้นะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วย วันนี้ก็ลาไปก่อนกับน้องคีย์บอร์ดไอเจม
ๆชื่ออะไรชื่อน้องอะไร
ถ้าตั้งชื่อว่าไททันจะโกรธไหมทั้งที่มันเป็นมาริโอ
แล้วแต่แอลเลย
ตั้งชื่อว่า น้องสนุกจังเลย <laughs> ลาไปก่อนกับน้องสนุกจังเลยนะคะ สวยไหม
สวย